สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม สวนทั้งพี่นะครับผมต้นกล้วยรู้สึกว่าจะจะใหญ่แล้วนะครับ ตะไคร้นี่ก็ เป็นกอใหญ่แล้วนะครับ สวนทั้งพี่ แตงไทยครับผม ฝั่งทั้งพี่มีแตงไทยมีฟักทอง นะครับ ต้นกล้วย ครับอันนี้ต้นอย่างไร <laughs> นะครับผมอันนี้ก็ใหญ่แล้วนะครับตั้งแต่ปลูกน้อยๆเลยนะครับตอนนั้น ก็ต้นนี้ต้นสูงแล้วนะครับ เบิ่งฟังทั้งพี่มีอย่างเนี้ย ต้นกล้วยนะครับสังเกตเบิ่งว่าต้นกล้วยอยู่ พัน พันนี้มันจะยีซ่านะครับ ผมไม่รู้ว่าพันอย่างนะครับแต่ว่าเบิ่งกีบใบมันแล้วนะลักษณะ มันแล้วนะครับน่าจะเป็นพันธุ์เดียวกัน นะครับ กับฝั่งดังพูนนะครับฝั่งดังพูนกับต้นน้อยๆนะครับ หลายๆต้นเขาก็ยีแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ต้นน้อยๆหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะเดียวกันนี่แหละครับ นะครับ ต้นบัวใหญ่นะครับผม ฝั่งทางปีฟักทองนะครับ กล้วยอันนี้ก็แตก หลายต้นเลยนะครับ ว่านอมันตาย มันเลยแตกใหม่ นะครับผม หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับถึก ถึกฟ้าถึกฝนเนี่ย <laughs> หญ้าเริ่มขึ้นนะครับต้นกล้วยนะครับผมก็เริ่ม ถึกน้ำถึกหยังก็เริ่มงามนะครับ ข้าวโพดตั้งพี่ก็มีนะครับ ข้าวโพดมีต้นกล้วยชมพู่นี่ก็แตกหลายแล้วครับผม นะครับ ชมพู่นี่แตก เป็นกอนี้แล้วนะครับ อีกบ่โดนครับผมน่าจะได้กิน นะครับ ตะไคร้นะครับผม เป็นกอ ตะไคร้นี่น่าจะอ้อมสร้าง เลยนะครับ ปลูกยางละบ่หลายครับผม นะครับ เห็นไหมครับข้าวโพด ข้าวโพดนี่ก็มีทั้งพี่ก็มีนะครับ อันนี้ต้นมะม่วง นะครับผม ฝั่งทั้งพี่ นะครับตอนแรงๆครับผม สี่โมงห้าโมงกว่าๆนะครับ จับโทรศัพท์มาถ่ายให้เบิ่งนะครับอันนี้ต้นมะพร้าวนะครับผมต้นมะพร้าวทั้งพี่มีอยู่สามต้นนะครับ ก็รู้สึกว่าจะ มีน้อยนึงนะครับ จากที่แล้วนะครับ มะพร้าว ปลูกจะที่กันเนี่ยนะครับ <laughs> มือใหม่นะครับผมบ่ได้คิด นะครับบ่ได้เบิ่งเลยนะครับ ว่าเขาเพิ่นปลูกระยะห่างเท่าใดนะครับมะพร้าวก็ได้ ปลูกติดกันเลยนะครับบ่เป็นหยังครับผม <laughs> นี่ขึ้นมาเดี๋ยวมันก็นั่นเองนะครับ ฟังทั้งพี่นะครับผม <laughs> เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งต้นข้าวโพดครับผม มันออกฝักครับผมต้นข้าวโพดแคะ <laughs> เอาหัวก็เห็นนี่นะพี่น้องเด้อ ข้าวโพดต้นข้าวโพดครับผม ต้นซ้ำความสูงประมาณ ศอกเลยศอกน้อยๆครับผม นะครับ เป็นหมากแล้วครับผม เป็นออกฝักแล้วนะครับฝักหนึ่ง เอา <laughs> ต้นข้าวโพดแคะนะครับ นี่ต้นข้าวโพดนะครับ คานะครับ คา คานี่ยังอยู่ยังอยู่บ่หลายครับผม นะครับก็เอามาปลูกหลายอยู่นะครับแต่มันยังบ่หลาย กล้วย นะครับ ส่วนทั้งพี่ พื้นที่บ่หลายนะครับผมก็เลยเฮ็ดอย่างละหน่อยๆปลูกอย่างละหน่อยๆเสียงป่าบ่อน นะครับผมหญ้าก็เริ่มมาแล้วนะครับถึกฝนถึกหยัง ฟังเสียงเขียดยามมื้อแลงครับผม พามาชมบรรยากาศ นะครับ ปลานี่ก็ตัวซ้ำสามนิ้วแล้วครับผมปลาหมอ นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ปลานี่หลายนะครับ แต่มันตัวนี้นี่คือที่ เป็นตาสะอ่อนกว่านี้อยู่นะครับตัวนี้เป็นตัวน้อย แต่ในกระชังก็สามนิ้วครับผมปลาหมอ นะครับ มื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆคือเก่านะครับ ครับสวัสดีครับ